ก็ได้ก็ spend time ด้วยกันเนาะเพราะทำงานอยู่อยู่ด้วยกันยันนู่นนะครับ ดึกเลยใช่ครับ
หรอ
อืม
แล้วมีของขวัญอะไรให้กันไหมวาเลนไทน์
ของขวัญเหรอเป็นตัวเองได้ไหม
หรอผูกโบเป็นตัวเองอย่างเงี้ยหรอ
เพราะว่าคือผมอะ ของขวัญก็คือการที่เราได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าสำสำหรับผมอะบอสคืออ่าเพื่อนคนสำคัญเนาะสำหรับผมผมก็เลยรู้สึกว่า คือหนึ่งด้วยความที่เราแพ้เกสรดอกไม้
อ๋อ
ใช่ครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อินกับการซื้อดอกไม้ให้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าดอกไม้อะผ่านไปสามวันมันก็เหี่ยวมันก็แห้งสุดท้ายเราก็ต้องโยนมันทิ้ง เรารู้สึกว่าเราเอาเงินไปใช้กับการกินของอร่อย
อืม
อืม
เป็น time กับคนที่เรารักอย่างอื่น ที่มันจะเก็บไว้ในความทรงจำที่มันไม่หายไปไหนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่า วาเลนไทน์ไม่ได้อินกับการให้ดอกไม้ แต่ว่าอินกับการ spend time กับคนที่เรา รักมากกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วบอสล่ะคิดเหมือนกันไหมครับว่าวาเลนไทน์เรา
ครับผม
น่าจะ spend time มากกว่าอาจจะไม่ได้มีของขวัญอะไรให้หรือยังไง
อ่าใช่ครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่ถ้าสำหรับผมเองอ่ะ คือเหมือนเราก็อยู่กัน กันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะสองปีสามปีแล้วก็ จริงๆเราก็ให้ลูกอมกันนะผมรู้สึกว่าถ้าเราให้ดอกไม้อะดอกถ้าสำหรับผมผมไม่ชอบให้
อืม
สิ่งที่มันแบบ คือมันถ้าให้ดอกไม้มันจะเหี่ยวแล้วมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเงี้ย
โทษนะตอนที่น้องพูดว่าถ้าให้ดอกไม้มันจะเหี่ยวแล้วหันมามองหน้าพี่
ไม่ใช่
ก็ ขออภัยฮะ
มันจึกนิดนึง
เขาพูดถึงดอกไม้
อ๋อเหรอ
ใช
เออ
ดอกไม้ครับดอกไม้
่
ก็เลยอยากให้ของที่ชอบ
ว่าน้องหันไปมองทางนี้อ๋อไม่ใช่โทษที
ใช่ใช่ใช
<laughs> ม่องทะลุไปเลยเหรอ
ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ใช่
เออเออให้ดอกไม้โทษทีโทษทีแซว
ให้ดอกไม้แล้วมัน
เออ
แซว
เหมือนมันจะแห้งเหี่ยวไปตามเวลาอะไรอย่างนี้คิดว่าแบบคิดคิดว่าให้มุมอ่าช่วงเวลาที่สำคัญดีกว่าอ่าความทรงจำที่
อืม อืม
อืม
สำคัญซึ่งกัน
memory มีค่ามากกว่าเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อืมจริงๆวันนี้ก็คือเรียกว่าทำงานกันมาตั้งแต่โอ้ยไม่หยุดไม่หย่อนเลยคู่นี้เนี่ยมีแฟนๆเขาถามมาในไลฟ์ว่าเป็นไงบ้างวันนี้น้องๆเหนื่อยกันบ้างไหม
อืม
บอกเขาไปหน่อยสิ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยแต่ว่าอันนี้แอบห่าวแล้วอะ
ไม่เหนื่อย